โอเคครับ วันนี้วันอาทิตย์ช่วงเที่ยงนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่เพชรบูรณ์ กำลังเดินทางมาดูนครศรีเทพนะครับล่าสุดที่ได้ขึ้นเป็นมรดกของโลกนะครับด้วยยูเนสโกเดี๋ยววันนี้ผมมากับเพื่อนอีกประมาณสองคน เออ มา เพื่อนคนแรกครับ นั่นแน่ วันนี้ก็มากับผมด้วยเหมือนเดิม
ไปไหนเนี่ย
ซึ่งซึ่งที่อินเดียเนี่ยเราจะเห็นเนี่ยนะฮะมาแต่นี่ไม่ได้ไปนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาด้วยกันพอดีครับก็คือในนครศรีเทพเนี่ยที่ผมมาครั้งแรกเลยเนี่ยในชีวิตเนี่ยเพิ่งรู้ว่ามีที่เพชรบูรณ์มาเพชรบูรณ์หลายรอบแล้ว แต่ก็เพิ่งรู้ว่ามันมีก็คือเพิ่งดูข่าวเมื่อวานแหละการที่จะมาในครั้งนี้นะครับค่าเข้าผมก็เพิ่งรู้ว่ามันมีค่าเข้าด้วยเพราะทุกทีเห็นคนอื่นบอกบอกมาในก่อนที่จะเป็นของยูเนสโกที่จะเป่าประกาศขึ้นมาว่าเป็นมรดกโลกเนี่ยก่อนหน้านั้นน่ะยังไม่มีค่าเข้าหรือค่าจอดรถขนาดนี้นะฮะตอนนี้เริ่มมีกิจจลักษณะและห้องน้ำก็สะอาดมากเมื่อกี้เพิ่งแวะเข้าห้องน้ำมามีการดูแลอย่างดีครับเช้าวันอาทิตย์วันนี้ครับรถเยอะมากคนก็มาเต็มไปหมดเลยฮะโอเคเดี๋ยวพวกเราเดินเข้าไปดูกันข้างในเป็น ครั้งแรกที่งงๆเหมือนกันนะครับว่าขนาดไปเที่ยวตั้งอินเดียแล้วพอที่ไทยเพิ่งรู้ว่ามีอะไรแบบนี้ก็ต้องเข้าไปดูบ้างครับเดี๋ยวเราเดินทางกันไป คาดหวังไหมคาดหวังไหม
ไม่
<laughs> ไม่คาดหวังเลย
ไม่คาดหวัง
เฮ้ยนี่มรดกโลกนะ โอเคครับเดินทาง อันนี้ก็คือจะเป็นบัตรค่าเข้านะครับตอนนี้ถ้าคนไทยคนละยี่สิบบาทแต่ถ้าต่างชาติหนึ่งร้อยบาทนะครับ ไปนี่ก็คือระยะระหว่างทางที่ เราต้องไปเดินขึ้นรถที่เป็นรถเลื่อนนะฮะรถรางแต่มีล้อ รถรับส่งก็จะมีเป็นรอบๆไปนะฮะ บรรยากาศรอบข้างนี้ถ้าอยู่ตอนกลางคืนนี่คงจะ เงียบเหงาน่าดู ตอนนี้คือผมอยู่ในเขตในหรือเปล่าหรือวังในอะไรอย่างเงี้ยฮะ ไป โอเครถรางมาพอดีเลยครับโอ้โหช่างเหมาะเจาะ หรือว่าผมต้องไปรอคนอื่น ขึ้นรถราง
รู้จักอยุธยา
ใช่ขับมาไกลนะ
ก็จากทางเข้านั่งรถมาประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับผมเราก็มาถึงตรงจุด
สี่สิบแปดชั่วโมง นี่ไปกลับไหนวะเนี่ย โอเคตอนนี้นะครับเราถึงจุดแรกเลยอันนี้เป็นจุดโฟกัสแรกคือเป็นจุดกระดูกช้างและก็คนโบราณที่ขุดเจอ
โบราณขนาดไหนฮะ
อ่ะโบราณขนาดเนี้ยเดี๋ยวขอลองเข้าไปดูก่อนเอ๊ะเดี๋ยวผมหาคนมีความรู้แถวนี้ก่อนนะครับอ่ะพี่ครับ
โบราณขนาดไหน ครับ
ที่นี่มันจะโบราณขนาดไหนดีครับพี่
เดี๋ยวเราไปดูกัน
โอเค
เราไปดูกันอ่านป้ายเอาอ่านป้ายเอา
อ๋อ อ่านป้ายนะฮะ
เขาบอกเราอยู่ตรงนี้เว้ยประตูแสนงอนเราอยู่ตรงประตูแสนงอน
อ๋อประตูแสนงอนนะฮะตอนนี้อยู่ที่ประตูแสนงอน
โอ้นี่ขุดลงไปลึกเหมือนกันนะ
เดี๋ยวไปดูช้างกระดูกช้างนะฮะ
โอ้คนสมัยก่อนตัวสูงวะ
น่าจะสูงนะ
เนาะเนาะดูดูจากดูจากโครงกระดูกเขาเขาสูงสูงกว่ากูแน่ๆแหละ
อ่าด้วยด้วยด้วยความที่เป็นกระดูกขนาดเป็นกระดูกนะ
เออยังดูใหญ่เลยอ่ะ
ยังยังยังดูใหญ่แต่ถ้ามีเนื้อมีหนังขึ้นมาเนี่ย
เออน่าจะเต็ม
จะเป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ
ตัวนี้ช้างเหรอ
นี่คือช้าง
นี่เฉพาะหัวเหรอหรือว่าตรงไหนของช้างวะ
น่าจะตรงช่วงหัวอย่างเดียว
หัวช้างเหรอ
เพราะมีงา
ไหนงาวะ
นี่ไงข้างๆเนี้ย
อ๋อ
ออกไปเป็นงา
อันนี้มีหูมีตาหางยาวเลย
ใช่นี่นี่นี่ดู
นี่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 
ดูซิว่าเมื่อกี้เราพูดกันถูกไหม
โครงกระดูกช้างแต่ก็ไม่ได้บอกว่าส่วนไหนนะก็เดาไปอ่ะ
เผลอๆอาจจะไม่ใช่ช้างหรือเปล่า
เฮ้ยเขาบอกว่าช้างก็ช้างเนี่ย
อ่าโอเคโอเคถ้าช้างก็ช้างเป็นอย่างอื่นก็ได้นะเป็นอาจจะเป็นสัตว์ที่แบบเคยเคยมีชีวิตแล้วสูญพันธุ์ไปแล้วอะไรเงี้ย
แล้วตรงนี้เจออะไรบ้าง
อ่าตรงนี้เป็นอ๋อเครื่องประดับเหรอตาประทับที่มากับซาก
แกนกำไลหิน
ก็มากับกระดูกอะครับกระดูกของมนุษย์
คำคำว่ายุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยมันคือปีอะไร
ยุค
คำว่ายุคก่อนประวัติศาสตร์
ยุคก่อนประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์เริ่มที่ตรงไหน
ประวัติศาสตร์ของ
เออ เนี่ย
ของ
นอกจากแหล่งโบราณคดียุคก่อนประวัติศาสตร์ในบริเวณเมืองศรีเทพ
ยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายน่าจะเป็นยุคยุคก่อนที่จะมีการบันทึกของของดินแดนตรงนี้ฮะ
พอ มีพอนี่ อืม
ดินแดนของคำว่าประเทศไทยแล้วกัน
อืม
ในสุวรรณภูมิ
มั่วไปเรื่อย
ใช่มั่วไปก่อน
มั่วไปเรื่อยนี่เขาบอกว่าเป็นเพศหญิงเพศหญิงส่วนสูงประมาณร้อยแปดสิบ
เพศหญิงส่วนสูงร้อยแปดสิบ
เพศหญิงร้อยแปดสิบสมัยก่อนเขาเล่นวอลเลย์กันแล้วเหรอวะ
ไม่น่าจะว่ายน้ำน่าจะเป็นกระดูกของคนโบราณที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในป่าอย่างเงี้ยร่างกายก็เลยน่าจะสูง
เนี่ยต่อมาได้ทำการขุดค้นลง ลึกไปชั้นดิน
อืม
พบโครงกระดูกช้างและมนุษย์ ห้าโครงสภาพสมบูรณ์โครงกระดูกหมายเลขที่สามเป็นเพศหญิง มีความสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบลักษณะนอนหงาย
อืม
ก็ รู้จักผู้หญิงที่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบกี่คนในชีวิตเดียว
นักบอลเล่ทั้งนั้นเลย
ไม่ไม่ไม่เอาเอาแค่ในชีวิตเลย
อ๋อในชีวิตนะ
ในชีวิตเนี่ยคือไอ้พวกนั้นเขาไม่รู้จักมึงไง
อ่าอ่าโอเค
มึงรู้จักเขาไง
เออว่ะกูก็ลืมคิดตรงนี้ไป
ไม่มีนะ
อืมอืม
ไม่มีนะเดี๋ยวนี้นะ มึงไปดูหน้าหน้าดูดูหน้าคนขับด้วย
เอาคนขับรีบแล้วโอเค
ไม่ไหวแล้ว คือถ้ามันไม่ได้มีซากพวกอิฐเรียงๆนะ ฟีลลิ่งมันก็เหมือนสวนลุมไหม มันไม่ได้มีซากอิฐเรียงๆเยอะๆเนี่ย เออ แต่ที่สังเกตคือตอนสมัยตอนที่สร้างเนี่ยเราไม่รู้ว่าอิฐเนี่ยมันเหลี่ยมหรือเปล่า แต่พอเนี้ยรู้สึกมันผ่านกาลเวลามาอิฐมันก็เลยดูมนๆมา
ด้วยด้วยลมกัดด้วยลมกัดกัดกัดเซาะ
ไม่รู้ว่า ไม่รู้เหมือนกันอะแต่รู้สึกว่าอิฐมันไม่เหลี่ยมเหมือนสมัยสมัยเนี้ย เอออิฐมันดูแบบ
ขาดขาดอากาศขาดอากาศ
เออ แล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่รูพุนที่มันเป็นเนี่ยมันเป็นตั้งแต่แรกหรือว่ามันเพิ่งมาเป็นมันแบบผ่านเวลาแล้วมันก็เป็นรูพุน
หรือว่าสร้างเมื่อวาน
หรอ งานประกอบเนี่ย
งานประกอบงานประกอบ
งานประกอบ
โอเคตอนนี้รถรางก็มาปล่อยเราณที่ที่เขา ถ่ายรูปรับปริญญากันแล้ว
เนี่ยมึงดูเลยเห็นนะอิฐมันมนมนเนี่ย
อ่า
มันไม่เหลี่ยมเหมือนปะทั้งทางนี้มันน่าจะเคยเหลี่ยมปะ
ใช่ มันมันใช่ทางเดินก่อนหรือเปล่า
ไม่รู้อะเดินทางนี้ดีกว่า
เออ เราเราเดินทางนี้เนี่ย เราเดินตามผู้รู้ไง
เนี่ยแล้วสิ่งที่เห็นคือ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะ สมัยก่อนมันต้องไม่มีเครื่องทุ่นแรงนะ
อืม
ใช่ไหมอิฐทุกก้อนนี่ผ่านเนื้อมือ นะ
ใช่ใช่ต้องการการผ่านการแบกมานะ
ผ่านเนื้อมือคน แรงงานทาสสร้างสิ่งนี้ขึ้นมา
อืม
ใช่ไหม
อืม
แรงงานทาสสร้างสิ่งนี้ขึ้นมา
อาจจะเป็นแรงงานทหารชั้นยอดก็ได้
เอออะไรนั่นแหละ
แบบตอนรบก็รบตอนทำสร้างพวกนี้ก็มาช่วยกันสร้างไง
อืม
เราอยู่กลางใกล้ถึงวิหาร
อืม
ศรีเทพข้างใน
แล้วมันคือความหรูหราในสมัยนั้นไหม
ต้องใช่นะ
สิ่งนี้นะมันคือความหรูหราในสมัยนั้นไหมว่าแบบ
ต้อง เอาจริงๆมันน่าน่าจะต้องเป็นความหรูหราระดับหนึ่งเลยนะ
เออ
การที่จะหาหินได้ขนาดนี้เป็นหินศิลาแลงแล้วเอามาสร้างเป็นพื้น วิหารพื้นดินอย่างเงี้ยแล้วถมขึ้นมาเป็นเจดีย์ใหญ่
อืม
เพราะตรงนี้ข้างหลังเนี่ยคือเจดีย์สองพี่น้องนะฮะมันจะมีฝั่งนี้กับ
อืม
เจดีย์ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเป็นเป็นการสร้างที่แบบองศาตรงกัน
อืม
โดย
ซึ่งไอ้อะไรพวกนี้ไม่ได้ไว้นอนใช่ไหม
ไม่น่าได้ไว้นอนน่าจะเป็นข้างในน่าจะมีอะไรไว้แบบเอาไว้
เอาไว้เอา ทำพิธีอ่ะ
บูชาทำพิธีกรรมเกี่ยวกับทางศาสนาเมื่อก่อน น่าจะเป็นความเชื่อทางด้านนี้นะ
อืม
อืม โอเคแต่ที่นี่ก็ได้รับความนิยมนะฮะเป็นส่วนมากเพราะว่าคนค่อนข้างวันอาทิตย์ก็เยอะอยู่ มีคนมาถ่ายรูปรับปริญญาด้วย
นี่ไอ้เบนซ์มึงดูเลย มันก็ตีกรอบเป็นพื้นที่
อืม
ที่ใครที่มัน ไม่รู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นมันมันคงไม่ใช่กรอบแค่เตี้ยๆอย่างนี้หรอก เอาเข้าจริงอ่ะมันก็ต้องสูงขึ้นมาแบบ
ใช่ใช่ใช่
จนจนจนปิดสิ่งที่อยู่ข้างในอ่ะ
ใช่
ได้พื้นที่ว่างๆโล่งๆเนี่ยก็อาจจะเป็นพื้นที่ทำกิจกรรมอะไรก็ได้มันก็คงเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไร
มันก็ต้องสูญหายไปตามกาลเวลาแหละแต่สิ่งนี้มันยังเหลืออยู่ก็คือเป็น
เออ อืม
พื้นฐานรากฐานของสิ่งที่ปลูกสร้างเนาะ
อืม แต่แต่แต่ไม่มีใครมาเผาที่นี่นะ
ไม่มีไม่มีไม่มีอันนี้อันนี้
บอกว่า ไม่ <laughs> มีใครมาเผา
เป็นไปตามธรรมชาติ
ไม่ได้มีใครมาเผานะ
แต่คือคือมันมีข้อสงสัยอยู่อย่างหนึ่งไง
คืออะไร
คือสีเทพที่ยิ่งใหญ่อย่างเงี้ย
อืม
แต่อยู่ณวันใดวันหนึ่งเนี่ยอยู่ดีคนก็หายไปหมดเลย
อ
เอือสิ่งเนี้ยมันมันมันเกิดคำถามมากมายว่า
ม
คนสิ่งที่เขาเรียกว่าเมืองแล้วกันที่ยิ่งใหญ่และ
อืม
มีคนพลุกพล่านในในระดับหนึ่งเลยนะเพราะมันใหญ่มาก
อืม
อยู่ดีนะวันหนึ่งมันถูกตัดหายไปจากประวัติศาสตร์และไม่มี
อืม
จารึกหรือที่มาว่ามันหายไปได้เพราะอะไรเนี่ยอันนี้คือยังน่าสงสัยอยู่นะฮะ
คือคือถ้ามึงระบุโครงกระดูกเพศหญิงอายุร้อยแปดสิบได้เนี่ย
อืม
ก็มีเรื่องน่าสนใจเยอะอะไร
ใช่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 โอเคเดี๋ยวต่อไปเราลองเข้าไปเดินข้างๆวิหารเป็นจุดศูนย์กลางของ
ก็
จุดสีเทพนะฮะ ตอนนี้เดินมาถึง จุดช่วงกลางของวิหาร เมื่อก่อนเมื่อก่อนตรงนี้มันมันถูกปกคลุมไปด้วยต้นไม้ แล้วก็หญ้าแล้วก็ทำให้แบบ
แล้วพวกนี้คิดว่าต้นไม้เก่าหรือว่ามาปลูกใหม่ ไอ้พวกนี้ น่าปลูกใหม่ไหม แต่ปลูกใหม่ประมาณร้อยกว่าปี
นี่คือบรรยากาศโดยรอบ
เมื่อก่อนเขาใช้หลังคาแบบนี้หรอ
อ่าอันนี้เพิ่งสร้างเมื่อเมื่อเมื่อสี่ปีก่อน
อ๋อเพิ่งทำ เพิ่งทำเนี่ย
โถ ตอนนี้คือบรรยากาศโดยรอบนะฮะ
โหนี่มึงดู การแกะสลักด้วย
ใช่ใช่มันมีเขามีศิลปะโบราณที่ ตามซอกหินต่างๆด้วยความที่เมื่อก่อนเป็นศิลปะแบบค่อนข้างโบราณเลยนะฮะ
เนี่ยนะกูบอกแล้วอิฐมันต้องเหลี่ยม
ใช่อิฐมันต้องเหลี่ยมสิ
อิฐมันต้องเหลี่ยม
มันไม่โค้งโค้งมนหรอก
แต่พวกนี้มันมนหมดหมดเลย
ใช่ใช่ใช่
อิฐมันต้องเหลี่ยม
แต่ดูดูสังเกตนะ ว่าศิลปะเหล่านี้ก็ ยังมีความ
เฮ้ยนี่ไงเป็น ตัวอะไรเนี่ย
มีความคล้ายคลึงของศิลปะแบบแนวแอสแอสแอสเท็ก
แอตเทค
ที่อยู่ทางฝั่งอเมริกาใต้
เล่นยากอย่างเงี้ย เล่นยากอย่างเงี้ย
คือที่ที่อินโดนีเซียก็ก็จะมีพีระมิดที่คล้ายๆแบบนี้
นี่ไงแสดงว่าเขาฮิตมีพุงกันตั้งนานแล้วเห็นปะ
อะเกี่ยวอะไรวะ
เนี่ยดูเลยไม่มีไม่มีรูปปั้นไหนมีซิกแพคเลย
เมื่อก่อนคน
โบราณโบราณเขาฮิตมีพุงนั้น
อ๋อ เลย
โธ่
เลยทำให้เลยทำให้ เอ่อต้องมีพุงเหรอ
ใช่
โอเค
นี่ดูเลยนี่เห็นนะ
ได้อะไรไหม เราได้อะไรจากตรงนี้ไหม
นี่แล้วสมัยนู้นระเบิดหูด้วย
อ่ะ
เห็นไหม
ก็บอกว่ามันเป็น แฮชแท็กแบบว่าเป็น อ่าเขาเรียกว่าวัฒนธรรมชนเผ่า
เออเนี่ยระเบิดระเบิดหูด้วยเห็นไหม
เออ ที่ที่มีความน่าสนใจตรงที่อยู่คนละทวีปโลกแต่มีความคล้ายคลึงกันเว้ย
อ๋อ
เออว่าว่าทำไมมันมีความคล้ายคลึงกันหลายๆที่ไม่ว่าทั้งที่อินโดนีเซีย
อ๋อ
ทั้งที่
บาหลีใช่ไหม
บาหลีทั้งที่อ่า
นะ นี่
เม็กซิโก
ดูออกเลยอ่างล้างเท้าก่อนขึ้นตึก
ฮะ
อ่างล้างเท้า นี่ลงไปล้างเท้าก่อน เอาจริงนี่เดินมายังไม่รู้ขึ้นทางไหนนะ
แล้วเขาไม่ให้เอ่อทางขึ้นไง
ทางนู้นเหรอ ไม่ใช่หมายถึงหมายถึงว่าถ้าคนใช้งานขึ้นทางไหนทางนั้นหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่อันนี้มันเป็นแค่เหมือนประมาณเป็นแค่ฐานของวิหารน่ะ แต่โดยโดยยอดของวิหารน่ะ
อ๋อเหรอ พังพังไปแล้ว
ได้ได้พังทลายไปแล้วตามกาลเวลา
อ๋อ
อืม เพราะส่วนข้างหน้าจะเป็นธรรมจักร
กับปะวัตนสูตร
นั่นแน่ ยังแวะมาเล่น ข้างบนนี้ก็คือห้ามขึ้นนะฮะแต่ก็คือจุดนี้มันเป็นจุดแลนด์มาร์คสำหรับถ่ายรูป เออเดี๋ยวเราขึ้นขึ้นทางเดินของเขาดู มาฮะ
อืม
ข้างหลังตรงนี้นี่คือวิหารภาพโดยรวมของวิหารศรีเทพ ที่อยู่เขาเรียกว่าข้างในวัดข้างใน นี่คือฐานนะแล้วลองคิดดูตอนที่มันสร้างเสร็จ แล้วยังไม่โดนทำลายหรือผ่านเวลาทำตามธรรมชาติอ่ะ
อืม แล้วพวกนี้อิฐใหม่เนาะ
อันนี้อันนี้น่าจะซ่อมซ่อมแซมซ่อมแซมให้เดิน
อ่า
ได้สะดวก
นี่ไอ้เหมือนอ่านออกอะ
โอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูธรรมจักรข้างหน้าอันนี้เขาบอกว่าก็เป็นนี้นี่เหมือนกัน
ของเก่าเหรอ
ของเก่าเหมือนกันครับที่ขุดเจอ เราเจอป้ายแล้วฮะเราเจอป้าย
เขาข้างใน
นี่คือรายละเอียดของเขาข้างใน
อืม อ๋อก็เหมือนก็เหมือนเป็นวัดอะ
อืม
มีกำแพงศิลาแลงล้อมรอบ โอ้โห เชี่ยเก่าแก่เบอร์นั้นเลยเหรอวะ ไอ้เหล็กนี่มันเพิ่งมาใหม่ใช่ไหม
โอเค ใช่ใช่เหล็กเหล็กอันนี้เพิ่งมาแต่
เพื่อให้มันคงทนเนี่ย
อืมคือคือเมื่อกี้อ่านอ่านเกี่ยวกับธรรมจักรเมื่อกี้ ธรรมจักรเนี้ยมันมีอายุค่อนข้างนานพร้อมกับ โบราณสถาน ก็มีตั้งแต่พุทธศตวรรษที่สิบสองประมาณโดยประมาณก็คือมีมาพันกว่าปีแล้วแหละตรงเนี้ย มันค่อนข้างเก่าแก่ แล้วก็ได้ค้นพบหรือส่งมอบให้กับกรมอุทยานเนี่ยตั้งแต่สองห้าสองเจ็ด แล้วก็ทำบูรณะกันมาเรื่อยๆ จนเมื่อปีสองห้าห้าแปดนะฮะได้
ค้นพบอ่ะ
ค้นพบสิ่งที่เขาเรียกว่าเออเมืองศรีเทพนะฮะตอนแรกๆก็คือยังยังเป็นแค่ธรรมจักรแล้วค่อยๆค้นพบไปเรื่อยๆจนถึงขั้นว่าที่นี่เป็นวิหารและเป็นเมือง
อันนี้เขาซ่อมมาปะ
ไม่ไม่ตอนแรกๆเขาไม่ได้เขาแค่วางแล้วหินมันปกคลุมมีมีต้นไม้ขึ้นเต็มไปหมดเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรว่าว่า
จะบอกว่าเจอไอ้นี่ก่อน
ใช่
เจออันนี้ก่อนแล้วก็
ใช่ ข้างหลังก็คือ
ค่อยๆรื้อไปเรื่อยๆจนเจอจน
ตอนแรกข้างหลังเนี้ยคิดว่าเป็นภูเขา
อ๋อ
ไม่ได้คิดว่าเป็นเจดีย์หรือโบราณสถานใดๆเพราะต้นไม้ขึ้นรอบหมดเลยเท่าที่ได้ดูฟังหรืออ่านมานะฮะเริ่มจากเอ่อบางบางคนก็บอกเป็นชาวบ้านเข้ามาแล้วเข้ามาทำสวน
อ๋อ อืม
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่พักของชาวบ้านแล้วได้เจอ กับธรรมจักรก่อนแล้วก็ได้แจ้งไปทางกรมศิลปากรนะฮะว่าให้มาตรวจสอบนี่คือข้อมูลคร่าวๆถ้าชัดไม่ชัดเจนยังไงอะติดติดตามได้ในเพจของกรมศิลปากรนะฮะ
อืม
แล้วก็เข้าไปอ่านข้อมูลในนั้นได้ บรรยากาศโดยรอบก็ค่อนข้างจะเงียบสงบ
อืม
แล้วก็ถูกเคลียร์อาณาบริเวณให้ เป็นสถานที่วนอุทยานเรียบร้อยแล้ว
อืม ต่างกับตอนแบบไปเดินอยุธยาไหม ต่างไหม มันดูเก่ากว่าฮะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันไม่ถูกเผา <laughs> เก่ากว่า
ใช่
ไม่ถูกเผา
แต่ก็คือเป็นธรรมสถานเว้ย
อืม ก็ก็เป็นศาสนาแหละศาสนสถาน
อืมศาสนสถานที่ เก่าแก่ที่สุดที่จะได้เจอ
อืม
ใน ย่าน สุวรรณภูมิตรงนี้ เขาคาดสันนิษฐานกันแบบนั้นนะ
อืมอืม
แต่ก็คืออันนี้ยังไม่ชัวร์กับคำว่าพระปฐมเจดีย์ที่นครปฐม
อืม
เพราะอันนั้นก็คือเก่าเหมือนเก่าเหมือนกันเก่าแบบเก่ามาก
ก็เก่าเหมือนกัน อืม
แล้วถูกสร้างครอบมาแล้วสามรอบนครปฐม
เหรอ
ใช่เพราะว่าข้างในเป็นเจดีย์เก่าสุดไง
อ๋อ
อืม ตอนนี้เดี๋ยวกำลังรถรางน่าจะปล่อยให้เราเดินกลับเองแล้วฮะ
ใช่เหรอ
ใช่ครับไม่ก็ต้องไปรอรถรางฝั่งนู้น พระปรางข้างในมี ไม่รู้มีอะไรนะ
เขาไม่ให้ขึ้นเนี่ย
หรือว่ามีน่าจะมีพระพุทธรูปไหม
มันก็เดินไปดู
อ๋อ
ลึกก่อน นี่ลงไปขึ้นไม่ได้นะเนี่ย
น่าจะ
ลงไปขึ้นไม่ได้นะ ถ้ามามันมี คิว อาร์ code ทุกที่เนาะ ก็ ดูได้ดูได้
สแกนได้นะฮะ
เออสแกนได้มี คิว อาร์ code ทุกจุดเลย ก็บอกว่าที่นี่เป็นอะไรมีทั้งภาษา Thai ภาษาอังกฤษ
อืม
อืม
เดี๋ยวเรา น่าจะเดินไป ขึ้นรถรางไปกลับไปที่รถแล้วนะฮะ
อืม
เพราะว่า ประมาณนี้
กับเมืองศรีเทพ
เทพ
นะจังหวัดเพชรบูรณ์
อืม
ก็ใครผ่านมาก็ ลองแวะมาดู
โอเคครับสรุปการมา
เมืองศรีเทพ
เมืองศรีเทพวัดอ่าข้างใน
ก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็นโบราณสถานที่เพิ่งค้นพบได้ไม่นาน
ด้วย อืมเริ่มเริ่มจากการจัดระเบียบก่อนเว้ยการจัดระเบียบในการที่จะแบบเอาคนเข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ยอืม
เออผมถือว่าโอเคนะไม่ไม่รู้นะด้วยความที่คนมันอาจจะยังไม่เยอะ
อ่า
คนมันอาจจะไม่ทะลักทะลวงมาก
อืม
ก็ยังยังอยู่ในเวที่จัดการได้
อ่า
ถ้าถามว่า อ่ะอย่างห้องน้ำมันยังสะอาดอยู่เพราะคนมันก็ยังไม่เยอะมากไงแต่ถ้าคนมันเยอะกว่านี้ผมก็ไม่รู้มันจะพอหรือเปล่า
อืม อืม
พอมาแล้วรู้สึกยังไงใช่ไหมก็
อืมอืม
ก็ก็รู้สึกว่าได้มา
อืม
ไม่ได้รู้สึก ไม่ดีหรือว่าไม่ได้รู้สึกว่าแบบมีอะไรที่ต้องแบบประทับใจจนต้องไปเล่าให้ใครฟังได้แต่
อืม
อย่างน้อยๆถ้าได้คุยกับใครสักคนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องสีเทพก็คือ ก็ลองไปดู
อืม
เออมัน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 คงจะบอกเขาได้แค่นั้นอะ
อืมอืม
ลองไปดูแค่นั้นแหละ อ่ะอย่างเมื่อกี้ไปก็มีโครงกระดูกมีอะไรอย่างนี้เนาะมันก็
อืมอืม
มันก็ไม่ได้แปลกอะไรไหมใช่ไหมแต่ก็แต่ก็เหมือนกับว่าเออ
อ่า
วันหนึ่งอาจจะเป็นกูก็ได้ที่โครงกระดูกนะ <laughs> ที่คนมาขุดพบอีกแล้วก็มันหมื่นกว่าปีข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นึกออกปะ
อาจจะอาจจะแบบเออได้รู้แหละว่าว่ากลศาสตร์กายวิภาคของคนในยุคนั้นน่ะ
เออ
มัน เขาแบบสูงเท่าไหร่ขนาดผู้หญิงสูงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ ก็ก็คำถามทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกันว่าคุณมีเพื่อนที่สูงร้อยแปดสิบที่เป็นผู้หญิงเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ย กี่คน
อืมรอบตัวนะรอบตัว
เออรอบตัวไม่ใช่แบบไปบอกนักวอลเลย์เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะแล้วตรงนี้มันคือแผ่นดินไทยไง
อ่า อืม
ดีเอ็นเอ ไทยไง
อืม
ซึ่งแปลว่าอะไรสมัยก่อนคนไทยเราอาจจะตัวสูงก็ได้
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม สมัยก่อนเนี่ยคนไทยเราอาจจะตัวสูงก็ได้คนที่จะเรียกว่าคนไทยก็ไม่ได้เนาะเรียกว่า
ยังไม่อืม
คนที่อยู่ใน ภูมิภาคตรงเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ยแผ่นดินตรงเนี้ย
ใช่ใช่ อาจจะเป็นคนที่ตัวสูง
เออ
อืม
และนี่คือผู้หญิงไงแล้วแน่นอนคือผู้ชายมัน
อืม
น่าจะใหญ่กว่า
อืม
ถ้าผู้หญิงมีร้อยแปดสิบผู้ชายก็ต้องมีเก้าสิบสองร้อยอ่ะ
อืมสรีระไงสรีระมันต้องต่างกันหน่อยนึง
เออ เออแสดงว่าเมื่อเรา วิวัฒนาการถดถอย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของร่างกายของเขาแข็งแรงกว่าเราแน่นอน
แน่นอน
<laughs>
<laughs> นั่นแหละครับ โอเค เดี๋ยวยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปหาที่ท่องเที่ยวที่ค่อนข้างไปเรื่อยๆของเราแหละ ว่าต่อไปผมจะไปกับใคร แล้วผมจะเจอใคร อ่า น่าจะเป็นคนในแวดวงชีวิตผมแล้วกัน โอเคนะฮะ
อืมโอเค
ครั้ง ครั้งหน้าแล้วเราจะมาคุยแบบนี้กันต่อ แต่ครั้งนี้ก็เอาไว้ครั้งนี้ครั้ง ครั้งเดียวเนาะ
<laughs> ไปมาอีกแล้ว แหม
<laughs> โอเค ถ้ามีโอกาสก็จะได้มา ถ้า ถ้า ถ้าจะได้มานะครับ
ถ้ามีโอกาสพาคนอื่นมาเนาะคือผมผมเชื่อว่าคงไม่มาเองอยู่ดีๆแบบมาเองอ่ะ
เออ อ่า
คือถ้าแบบเอ้ยสมมุติพาเพื่อนมาแล้วแวะมาก็อยากพามา
โอเค
ไม่มีทางเดินมาคนเดียวแน่นอน
<laughs> โอ้ใช้คำว่าเดินมาด้วย
โอเค เออไม่มีทาง
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวอย่าลืมยังไงก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กันนิดนึงนะฮะ ผมพอดีผมอยากจะเก็บ vlog นี้เป็นของตัวเองด้วย แล้วก็อยากแบ่งปันหลายๆคนที่อยากเริ่มต้นทำ vlog ยังไง ผมก็อยากจะเริ่มต้นไปพร้อมๆกับทุกคน โอเค ถ้าคนไหนดูแล้วอาจจะมีไฟหรืออาจจะอยากทำอะไรที่มากกว่าการทำงานปกติ ก็ติดตามผมกันได้นะฮะ ประมาณนี้ก่อนไปแล้วครับ โชคดี ปิ๊ว